ไปนั่งกินกาแฟกัน รู้จักไหมครับ เฮียอยากฟังเรื่องลุงพล คุณไม่มีเรื่องที่มันสร้างสรรค์วันนี้เลยที่จะฟังนะครับฮะ ฮะ คุณไปสนใจอะไรที่มันแบบข่าวขยะขยะที่มันมีประโยชน์อะไรกับสมองมันมีแต่ความน้ำเน่าคุณไม่คิดจะสนใจว่าประเทศเรามันจะเดินไปทางที่ทางไหนอะไรคืออนาคตของประเทศไทยคุณมานั่งสนใจแต่เรื่องอะไรที่มันปัญญาอ่อนๆนี่นะ อู้ ชีวิตคุณนะ ผมว่าคุณก็อยู่ในในกองขยะเราไปแล้ว คุณเอาเวลาไปสนใจคนพวกนี้นะ ถามที่คุณได้อะไรวะคุณไปตามข่าวอะไรเจ้าแม่ตะเคียนทองคุณได้ประโยชน์อะไรวะนี่ผมไปคุยคนแบบนี้นี่ ด็อกเตอร์เอ นะครับคนนี้คือนะครับอธิการบดีสถาบัน พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นะครับเป็นศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ สุชัชวี ใช่ไหมครับ คนนี้เป็นคนที่ออกแบบอุโมงค์รถไฟใต้ดิน สร้างรถไฟใต้ดิน คนที่เป็นคนออกแบบอุโมงค์ลอดแม่น้ำเจ้าพระยา ใช่ไหมครับ เออครับ ไปฟังวิสัยทัศน์เขาเออวันนี้นะครับ คุณดูก็ยังหนุ่มยังแน่นนะวันนี้เขาเป็น ศาสตราจารย์นะครับ คุยคนพวกนี้ดีกว่าไหมครับ อยากฟังว่าผมไปได้ฟังอะไรเรื่องราวอะไรเข้ามาเนี่ย เห็นไหม ผมว่ามีประโยชน์กว่าเราไปฟังเรื่องลุงพล มีเหี้ยอะไรลุงพลอ่ะ ชีวิตลุงพลมีอะไรน่าสนใจเหรอครับ ผมว่าแม่งเป็นขยะ นะครับ แกจะขี้จะเยี่ยวจะตดมันเรื่องของแกนะครับนะ ผมอยากเห็นว่าใครจะติดคุกมากกว่าเอออันนี้สิ ผมสนใจแต่ว่านั่ง ผมว่าไอทีวีช่องนั้นนะถ้ากูเป็นอะไรนะกสทชสั่งปิดแม่งเลยถ้ามึงยังเสนอข่าวปัญญาอ่อนนี้นะใช่ไหมครับ มันไม่มีอะไรที่คุณค่าแก่การติดตามนี่ดูเลยเซ็นเนี่ยมอบแด่พี่มาร์คนี่โอ้โห <laughs> อีเซ็นนี่ด้วยนะครับเห็นไหม นี่ผมได้คุยคนแบบนี้ผมชอบผมชอบฟัง มีประโยชน์เขาคือคนเก่ง นะครับ เออใช่ไหม ก็เลยแก้ง่ายๆเฮ้ยข่าวอาจารย์มีคนจีบจีบลงพรรคไหนยังโอ้ยังยังครับยังครับยัง บอกดีแล้วอาจารย์อย่าไปอยู่พรรคการเมืองเลยครับ คนอย่างอาจารย์เนี่ยต้อง บินเดี่ยว ต้องเป็นแบบพญาอินทรีนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคนไหนนะเขาอยากเห็นความเจริญของบ้านเมืองครับ เขามาช่วยกันสนับสนุน แต่พอเราไปสังกัดพรรคขึ้นมาอะไรครับเราก็ ถ้าอาจารย์ไปสังกัดพรรคนี่แย่เลยนะ ผมเสียดายมากเลยเคยมีข่าวแว่วๆนะ ว่าแกจะไปอยู่พรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะผม หัวใจสลายถ้าคุณไปอยู่กับแมลงสาบ <laughs> นะครับนะแต่นี้ผมได้ยินจากปากแล้วไม่มีครับมีมาสาบานได้ไม่มีครับผมไม่เคยไม่เคยคิดจะไปนะครับอย่างเงี้ยโอเคนะครับยังไม่ยังไม่ได้สังกัดนะอาจารย์ยังไม่สังกัดไม่ตกลงกับพรรคไหนนะครับ นี่แหละครับผมโอเคถ้าเกิดอาจารย์ยังไม่อยู่กับใครผมจะเป็นสาวกอาจารย์ต่อนะครับ จะเชียร์อาจารย์สนับสนุนอาจารย์แล้วผมก็จะชักชวนให้กับ เพื่อนๆผมหรือว่า เอฟ ซี ผมนะครับมาช่วยกันเชียร์อาจารย์เผื่อวันนึงอาจารย์ได้มีโอกาสเป็นผู้บริหารกรุงเทพขึ้นมาเนี่ย ผมอยากเห็นอนาคตที่สดใสของประเทศเรา ผมคงไม่เอาอดีตตำรวจเก่าๆหรืออะไรพวกนี้ครับหรือว่า นักการเมืองเก่าๆไร้สาระ นะครับ หรือคนที่สร้างภาพ นะครับนะ นะครับแค่นั่งรถเมล์ไปทำงานวันเดียว <laughs> โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่เออถ้านั่งทุกวันนะครับ ใช่ไหม อย่างนี้นี่ผมถึงจะเชื่อคนจริงแต่วันนี้ผมไม่เข้าใจนะประเทศเราเนี่ยครับคนที่ทำงานมีผลงานต่อเนื่องนะเราไม่ค่อยสนใจแต่เราไปสนใจคนที่ แม่ง โชว์ครั้งเดียวนะครับใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ใช่ชีวิตจริงของเขานะครับ คนบางคนโชว์การสร้างภาพการขึ้นรถเมล์โหนรถเมล์แล้วถ่ายรูปปุ๊บจบ อุปกรณ์โอ้ยคนนี้ติดดินส้นตีนเนี่ยเขาไม่ได้โหนทุกวันหน่อยที่เหลือเขานั่งรถใช่ไหมครับ เอาคนที่มันมีผลงานอย่างต่อเนื่องเดียวไหม ถามตรงๆนะชอบระหว่างชอชอกับจอทอนะไม่ชอบทั้งคู่ครับ ไม่ชอบทั้งคู่เลยผมชอบคนนี้ครับ ผมเพิ่งเคยถามกันว่าชอชอเนี่ยนะพวกคุณชอบเขาตรงไหนวะ ตรงที่เขาเดินใส่รองเท้าแตะ หรือว่าเขาโหนรถเมล์ หรือว่าคุณเขาตักบาตรใส่แกงถุง คุณชอบตรงนี้เหรอครับ ไม่ใช่ผมนะครับ ถ้าเขาทำทุกวันเออเฮ้ยไอ้ของจริงนี่หว่าเงี้ยแต่ถ้าทำครั้งเดียวถ่ายรูปลงโพสต์ครั้งเดียวแล้วเลิกนะ เย้ คุณว่าใช่หรือเปล่าทำทุกวันนี่เออนี่คือใช่แต่ถ้าแหมทำเพื่อถ่ายรูปแล้วก็ทำ พี อาร์ ที่เหลือกลับไปใช้ชีวิตเดิมมาโชว์ทำไมพวกคุณมันช่างเดียงสาเหลือเกินนะครับ ถ้าทุกวันนี้เขายังขึ้นรถเมล์ไปทำงานอยู่ ผมจะเชื่อ แต่นี่ครับนี่เขาทำอะไรนะนี่ดูประวัติเขานะครับ เขาเป็นเด็กบ้านนอกนะครับ นะ จากจังหวัดระยองโอ้โหคนตะวันออกด้วยกันซะด้วยนะครับเขาจบวิศวกรรมเกียรตินิยมนะครับ ปริญญาโทสองใบ จาก University of Wisconsin แล้วก็ Massachusetts Institute หรือ เอ็ม ไอ ที นะครับนะ จบปริญญาเอก เอ็ม ไอ ที นะครับสาขาวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็น ผู้พัฒนา ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นะครับ ในการพยากรณ์การทรุดตัวของดิน จากการก่อสร้างอุโมงค์ใต้ดิน อย่างนี้ผลงานนะครับนะ นะแล้วเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะครับ เออนะครับ เป็นหนึ่งในผู้ก่อสร้างอุโมงค์นะครับรถไฟฟ้าใต้ดิน นะคนแรกนะครับสายแรกของคนไทยนะครับนะ เป็นคนออกแบบอุโมงค์ นะครับรถไฟฟ้าใต้ดินลอดแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับเป็นอดีตนายกวิศวกรรมสถาน แห่งประเทศไทย นะครับ อืมเนี่ย เป็นคนนำเสนอเรื่องแก้มลิงใต้ดินนี่แหละครับที่ผมนะครับนะ อ่า ที่ผมอยากเห็นนะครับ จำได้ไหมผมเคยพูดเรื่องหน้าฝนนะครับ เราก็ต้องรีบไล่น้ำลงทะเล พอหน้าแล้งเราก็มาเผชิญกับน้ำแล้ง ทำไมเราไม่เก็บน้ำพวกนี้ไว้ แต่ดร.เอนี่เคยพูดถึงเรื่องแก้มลิงใต้ดิน สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีน้ำมีเป็นประเทศที่เกาะขาดแคลนน้ำจืด แต่วันนี้เขาไม่ได้ขาดแคลนน้ำจืดแล้วนะครับ เขาเก็บน้ำไว้ใต้ดิน มีโรงงานผลิตน้ำอยู่ใต้ดิน เพราะพื้นที่เขาจำกัดก็เป็นเกาะเล็กๆนี่วันนี้บอกว่านี่อยากทำแก้มลิงใต้ดินนี่น้ำน้ำเรามหาศาลที่ตกมาแล้วก็ไล่ลงทะเลไป ทำไมเราไม่เก็บไว้ใช้วะ คุยกับคนแบบนี้น่าสนใจวันนี้ให้ผมพูดถึงคนแบบนี้ดีกว่าไหมไปพูดถึงอะไรคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมเหรอ ผมอยากจะคุยคนแบบนี้ผมอยากให้มีคนแบบนี้เกิดขึ้นเยอะๆผมยินดีจะเชียร์ทุกคนเลยด้วยถ้าใครเป็นแบบนี้ผมยินดีที่จะเชียร์เขา เพื่อเขาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติของเราเห็นไหมประเทศเรากำลังขาดแคลนคนแบบนี้เรากำลังขาดแคลนนักคิด นะครับ ไอ้คนขี้โม้เยอะๆแล้วผมเบื่อแล้วมึงอยู่กับการเมืองมาเป็นสิบสิบสมัยแล้วไม่มีเหี้ยอะไรเนี่ยกูเบื่อเต็มทีแล้วกูอยากได้คนแบบนี้ ผมถึงอยากเชียร์คนแบบนี้ แล้วผมก็ไม่ลังเลเลยครับที่จะเชียร์เขาผมอยากให้คนแบบนี้เกิดขึ้นเยอะๆและมีกำลังใจผมพร้อมจะยืนเคียงข้างเขาใครก็ได้ อ่าใช่ไหมครับ เพราะเรากำลังขาดแคลน บุคลากรที่มีคุณภาพ ที่จะก้าวขึ้นมาเสียสละตัวเองมาเป็นผู้นำผมยังยุแกเลยว่า <coughs> อาจารย์นะอาจารย์ลงผู้ว่านะ อาจารย์จะได้คะแนนจากผมแน่นอนแต่ต้องอยู่ให้ถูกพรรคนะ หรือถ้าให้ดีอยู่อิสระนะ ถ้าอิสระนี่จะ perfect มากเลยนะผมจะชวน เอฟ ซี ผมมีกี่คนให้ ช่วยกันเลือกคนนี้ผมพร้อมจะเทคะแนนให้ แต่ผมไม่ชอบนักสร้างภาพ คนเก่าๆผมไม่เอาแล้วคนเก่าๆคุณเบื่อไหมนักการเมืองเก่าๆคุณไม่เบื่อเหรอเออ คุณไม่เบื่อเลยครับมันไม่มีผลงานหาอะไรเลยนะ มันเปลี่ยนมาแล้วกี่พรรคย้ายมาแล้วกี่ครั้งใช่ไหมครับลงเป็นสสมากี่สมัยแล้ว นะครับ มันโกหกเรากี่รอบแล้วผมยินดีจะลองของใหม่แต่ผมไม่ยอมกินแกงถ้วยเก่าที่มันบูด ดังนั้นวันนี้พวกเรานะพยายามมองหาคนใหม่ๆซะบ้างนะครับไอ้หน้าเก่าๆเดิมๆอ่ะคุณไม่เบื่อแล้วครับ ฮะคนบางคนอยู่มาเจ็ดปีไม่มีเหี้ยอะไรเนี่ยยังจะไม่เบื่อเนี่ยครับนะ เออ แล้วเราต้องหาคนใหม่ๆเขาจะได้มีกำลังใจ นะครับวันนี้เราต้องการคนพวกนี้แหละครับที่จะมาช่วยพาประเทศเรานะครับ ก้าวไปข้างหน้าวันนี้เราถูกเวียดนามแซงแล้วคุณรู้หรือเปล่า วันนี้คุณเจออะไรคณะกรรมการสมานฉันท์แห่งชาติพวกมึงเป็นใครพวกมึงเป็นใครถึงจะมาเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์นะมึงเป็นใครทำไมกูจะต้องเชื่อมึง มึงมาเป็นคณะกรรมการมึงมาในฐานะใคร มึงเป็นตัวแทนของใคร เสลอ <laughs> เห็นไหมมึงจะสมานฉันยังไงถ้ากูไม่เอาด้วยมึงจะสมานฉันยังไงนะคณะปาหีแห่งชาติไปไกลนะกูไม่ให้ราคาหรอกนะ วันนี้เรามีตัวแทนอยู่แล้วนี่ เรามีสสเต็มสภาเนี่ยนั่นก็คือตัวแทนที่ประชาชนเลือกเข้าไป แล้วมีพรรคการเมืองที่ประชาชนเลือกไปแต่ไอ้พวกนี้นั่นแหละมึงก็คุยกันสิ มึงจะตั้งกรรมการซ้ำซ้อนขึ้นมาเพื่ออะไรวะมึงจะตั้งกรรมการขึ้นมาซ้ำซ้อนเลยประเทศนี้คณะกรรมการแม่งโคตรเยอะคณะกรรมการเหี้ยคณะกรรมการหาก็ตั้งกันหมดนะขี้ไม่ออกตดไม่ออกก็ตั้งคณะกรรมการ แล้วมันแก้ปัญหาส้นตีนได้สักเรื่องไหมครับผมสนใจว่าใครคนจริงหรือเปล่าคุณคนจริงหรือเปล่าคุณจะพร้อมจะลุยหรือเปล่าคุณมีจุดยืนหรือเปล่าคุณมีอุดมการณ์หรือเปล่าคุณมีความเป็นนักเลงหรือเปล่า หรือคุณเป็นเพียงแค่เล่นการเมืองเพื่อจะเลียคุณนู่นทีอวยคุณนู่นทีคุณเห็นไหมผมวันนี้ผมเดินเข้าตรงไหนเนี่ยผมเข้าไปในนามมาร์คพิบูเว้ยดังนั้นอย่าประเมินผมต่ำไปครับ ผมขอเป็นมาร์คพิบูต่อไปแม้วันหนึ่งผมจะไม่ต้องเล่นการเมือง แม้จะไม่มีพรรคสังกัด แต่ผมมีคนพวกนี้ขึ้นมาแทนทุกวันทุกวันมันดีกว่าอยู่แล้ว ใช่ไหมงั้นไอ้คณะปาหีแห่งชาตินะอย่าไปให้ราคาแม่งนะช่วยกันด่าแม่งเยอะหน่อยว่ามึงกำลังจะผานงบอีกแล้วเสียดายเบี้ยประชุม ทำไมมึงไม่คุยกันเองทำไมมึงไม่ชวนบรรดาหัวหน้าพรรคต่างๆมาคุยกันเฮ้ยเอายังไงมึงไปเอาใครมาก็ไม่รู้ถามไอ้พวกนั้นมันเป็นใครมีใครหนุนหลังมันบ้างหรือเปล่าใช่ไหมถามนี่ไอ้คณะกรรมการมึงมาจากไหนกันน่ะใครตั้งมึงมา มึงมาในนามของใครมึงเป็นตัวแทนใครเลอะเทอะใช่ไหม วันนี้มึงก็คุยนี่นักการเมืองสสทั้งหมดอ่ะห้าร้อยคนมึงก็คือตัวแทนประชาชนอยู่แล้วมึงคุยสิเอายังไงจะเอาไงประเทศนี้มันไม่มีอนาคตตอนนี้ ทำไมมึงไม่คุยกันนะมึงจะแล้วต้องบังคับให้ไอ้พวกนี้เฮ้ยมึงถึงเวลามึงต้องทำงานกันแล้วนะ ใช่ไหม มึงจะมาเฮียอะไรตั้งคณะกรรมการอะไรก็พวกมึงนั่นแหละก็เป็นกรรมการอยู่แล้วโดยตำแหน่งมึงคือตัวแทนประชาชนอยู่แล้วมึงได้ฉันทามติจากประชาชนมาแล้วในฐานะที่เป็นตัวแทนเป็นสสไงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แต่มึงไปลากใครมาสวสวเสือกอะไรด้วยสวใครแต่งตั้งมันเข้ามาฉะนั้นเราไม่ควรจะให้เกียรติไม่ควรให้ราคาพวกนี้พวกนี้คือซากเดนของเผด็จการเราต้องบังคับให้สสเนี่ยมึงรู้ตัวสักทีว่ามึงคือตัวแทนประชาชน พวกมึงนั่นแหละที่จะต้องเรียกร้องปกป้องสิทธิ์ของกู แต่ไม่ใช่ ไปเอออห่อหมกกับไอ้คณะกรรมการปาหีทั้งหลายแหล่นะต้องเปลี่ยนวิธีคิดครับ ผมไม่เอาอยู่แล้วที่ผมนั่งไลฟ์สดเช้าเย็นเนี่ยผมต้องการจะสร้างคนแบบผมขึ้นมาเยอะๆแต่ผมไม่เอาคนเก่าๆแล้ว เราอยู่กับมันมาต้องไม่รู้กี่สิบปีคุณไม่เบื่อพวกมันบ้างเหรอพวกเรานี่แหละจะเป็นคนที่กำหนดอนาคตของชาติผมไม่ยอมให้ใครมาครอบงำผมหรอกคุณดูด้วยวันนี้เวียดนามแม่งไปไหนถึงไหนแล้วคุณรู้ไหมครับ ประเทศเรา แม่งเคยยิ่งใหญ่สุดในอาเซียนคุณรู้ไหม เราเคยเป็นกล่องดวงใจของเอเชีย เราเป็นประเทศที่ยืนต้าน อยู่กับฝั่งอเมริกาต่อต้านคอมมิวนิสต์นะครับประเทศเพื่อนบ้านเราแม่งเป็นคอมมิวนิสต์มีภัยสงครามแต่เราอยู่อย่างสบายเราล้ำหน้าประเทศอื่นมาสี่สิบห้าสิบปีนะคุณรู้ไหม แต่วันนี้ประเทศเหล่านั้นแม่งหายใจรดต้นคอบางประเทศแซงเราไปแล้วอย่างมาเลเนี่ยเพิ่งได้เอกราชเมื่อไม่กี่ปีนี่นะประมาณห้าสิบปีเนี่ยมาเลเซียเพิ่งได้เอกราชมาห้าสิบปีวันนี้เขาแซงเราแล้วรายได้เราหัวก็สูงกว่าเราหนึ่งเท่าคุณรู้หรือเปล่าแต่เราไม่เคยเป็นขี้ข้าใครเราภูมิใจในความที่เราเป็นไทยเราไม่เคยเราเป็นเอกราชมาโดยตลอดแต่เราไม่รู้เอกราชจริงหรือเปล่าหรือเอกราชแบบกะล่อน เฮียครับเอาเครื่องดักฟังไปใส่รถลุงพลถามพ่องโดยกูจะไปรู้ได้ไงเนี่ย <laughs> กูไม่เคยสนใจเรื่องนี้มึงอย่าหาเรื่องโดนด่าอย่ากวนตีนนะครับนะ ไปคุยเรื่องอื่นนะนะครับไร้สาระเลอะเทอะวันนี้นะประเทศเราเนี่ยครับภูมิใจในความเป็นเอกราช เราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครนะครับแต่วันนี้ประเทศที่เคยเป็นเมืองขึ้นแม่งไต้หวันแม่งก็เป็นประเทศที่หนีทัพแตกทัพจากการปฏิวัติประเทศจีนมาตอนนี้ไต้หวันไปถึงไหนแล้ว เกาหลีสมัยก่อนเรายังส่งทหารไปช่วยเขารบเลยใช่ไหมสงครามเกาหลีใช่ไหมแบ่งแยกเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เราก็ยังส่งทหารไปช่วยเขารบเลยแต่วันนี้นะครับเกาหลีแม่งไปถึงไหนแล้วมาเล สิงคโปร์เพิ่งได้รับเอกราชมาประมาณนักห้าสิบปีได้มั้งวันนี้เขากลายเป็นประเทศที่สิงคโปร์ไม่ต้องพูดถึงวันนี้เขาเป็นหนึ่งในห้าของโลกไปแล้วมาเลวันนี้เขาก็ทิ้งเราไปแล้วเวียดนามวันนี้นะเขาแม่งคุณดูไหมครับผมเคยเอารูปเมืองฮาลองอ่ะมาลงให้คุณดูเห็นไหมว่าเมืองเขาสวยขนาดไหนอ่ะประเทศไทยนะครับเราเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ครับอีกไม่นานเราจะกลายเป็นที่ดินตาบอดทำไมก่อนเราคือศูนย์กลางเพราะรอบๆบ้านเราไม่มีแต่สงครามเราอยู่ตรงกลางเลยครับนั่นคือเราคือไข่แดงแต่อย่าลืมนะถ้าวันหนึ่งพม่าเจริญลาวเจริญกัมพูชาเจริญเวียดนามเจริญมาเลเซียเจริญทุกคนล้อมเราหมดเลยเรากลายเป็นที่ดินตาบอดคุณรู้ไหมครับอยู่ตรงกลางไม่มีความจำเป็นที่ต้องเข้ามาถึงขนาดนี้นะครับโอเคสมัยก่อนรอบๆบ้านเราแม่งเฮงซวยนะ เราเหมือนกับวันนึงเนี่ยเราเป็นใจกลางกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีห้างสรรพสินค้า ผู้คนก็พยายามดั้นด้นเข้าไปใน ถนนสุขุมวิท นะครับใช่ไหมเขามีห้างโอ้โหหรูๆหราๆอยู่ที่นั่นหมดพารากอนสยามสแควร์ ใช่ไหมเอ็มโพเรียมอยู่ที่นั่นกันหมดเลยโอ้โหผู้คนแห่เข้าไปครับ นั่นคือความเจริญกรุงเทพในเวลานี้ แต่ถ้ารอวันหนึ่งนะ มีห้างเจริญอยู่อย่างใหญ่มือมาอยู่บางนาที่หนึ่งรังสิตที่หนึ่งพระรามสองที่หนึ่งคุณว่าคนมันจะไปฟันฝ่าเข้าไปสุขุมวิทหรือมันจะไปบางนาใช่ไหมครับสมัยก่อน แม่ง บางนาแม่งมีแต่ควายบางกะปิก็มีแต่งัวคนก็อยู่ในสุขุมวิทใช่ไหมครับมันเหมือนประเทศไทย เขมรกัมพูชาก็มีสงครามมีประเทศไทยประเทศเดียวที่มีความสุขทุกคนก็หลั่งไหลมาที่ประเทศไทย แต่วันหนึ่งถ้าเวียดนามเขาเจริญก็เหมือนบางนาเจริญวันหนึ่งลาวเขาเจริญก็เหมือนรังสิตเจริญพม่าเขาเจริญก็เหมือนพระรามสองเจริญสุขุมวิทเข้าไปทำหาอะไรนะ วันนั้นประเทศพวกนั้นเขาเจริญมาแล้วกูจะเข้ามาทำไมให้มันลึกไปประเทศไทย สินค้ามาจากจีนนู่นเลยไปจอดรอที่ท่าเรือทวายเลยหรือไปที่ เวียดนามเลย จำเป็นอะไรที่ต้องมา ติดอยู่ที่อ่าวไทยอ่ะอยู่ในอ่าวไทยนี่นะกับอยู่ทะเลเปิดคุณว่าอะไรมันดีกัน วันนี้ประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเพราะวันหนึ่งเวียดนามเขาเจริญพม่าเขาเจริญเนี่ยคุณว่าประเทศไทยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวไหมชายฝั่งทะเลมึงมีอยู่กระจ๋อยหนึ่งเนี่ยนะ มีภูเก็ตนะ มีอยู่ไม่กี่จังหวัดระนอง ไล่ยาวลงไปถึงภูเก็ตจบแล้ว ฝั่งอ่าวไทยก็เอาตราดเลาะมาจันทบุรีระยองชลบุรีหมดแล้ว ตอนออกนะทะเลกรุงเทพสมุทรปราการไม่ต้องพูดถึงนะครับ เน่า เอาไล่ลงมาหน่อยก็เอามาเริ่มมาที่อะไร หัวหิน ประจวบ มีอยู่แค่นี้เองประเทศเราวันนี้ที่ทะเลที่สวยอยู่ไหน อันดามันมีอยู่หน่อยเดียวแล้วเกิดวันหนึ่งมึงขุดไอ้คลองไทยหรือคลองคอดกะไปไงแต่นี่ชิบหายไหมชิบหายไหมอ่ะผมบอกเองผมนึกว่าไอ้ คลองไทยกูก็ไม่แน่ใจว่าขุดแล้วแม่งจะได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่าทำไมกูจะต้องมานั่งวิ่งผ่านประเทศไทยนะวะกูไปแม่งของจากจีนมาลงเวียดนาม เอาฝั่งตะวันออกตะวันออกไปฝั่งตะวันตกก็ลงนี่เลยพม่าไม่ต้องผ่านไทยอย่าลืมนะไทยแม่งเว้าเข้ามาอยู่ในนะแต่ในวันนี้ประเทศไทยต้องรีบแล้วครับ